ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจากเมม
Wanna see how animals eat their food?
นายคงอยากจะ เห็นวิธีการกินแบบสัตว์ใช่ไหมล่ะ ฮะ นี่มึงด่ากูสัตว์เหรอ คอยดูไว้ให้ดีๆ
Watch closely. Moo.
การกินแบบวัว การกินแบบสัตว์ต่างๆ จระเข้ จระเข้นั้นต้องกินแบบสง่างาม และดูมีกำลัง จิ้งจก มองตาให้ศัตรูตายใจ จากนั้นก็งำ ไดโนเสาร์ ทีเร็กซ์ งำ ปลาวาฬ ไม่ทำอะไร ชะมด จิงโจ้ จิงโจ้นั้นเป็นสัตว์ประหยัด เขาจะค่อยๆเก็บไป หยิบใส่เป๋า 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 ที่เหลือก็ ทืบแม่ง แบบนกฟลามิงโก้ มันไม่กลัวแว่นมันหักหรอวะ แบบแรด ตุ้ม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บายจ้า